อะไรเนี่ยตกใจกรี๊ดซะดังเลยเนี่ยทำเสร็จเมื่อกี้เลยมาแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
โอ้ยนี่เราก็รอโฟกัสนานแล้วนะเนี่ย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวร้านเปิดเนี่ยเดี๋ยวคนเต็มแล้วเมื่อไหร่จะมาสักทีก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่เราจะไปกินข้าวกันนะเนี่ยวันนี้แต่งตั่วมาจัดเต็มสุดแล้วเนี่ยวันนี้
ใช อืมจริง
เมื่อไหร่โฟกัสจะมา
นั่นสิ รอ
เฮ้ย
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 มาแล้วเหรอ
โอ
โอ
มาแล้
้
ยเรา
้ว
ย
รอเธอนานมากเลยเนี่ยโฟกัส
ใช่
โอ้โทษทีพอดีเราแต่งตัวนานไปหน่อยกว่าเราจะได้ของ
อุ้ย แต่งตัวจัดเต็มมากเลยอะ
แน่นอนนี่เรามีนี่ด้วยนะ
สุดยอดโอ้โหเข้าเต็มสุดๆไป
น่ากลัวบ้างเลยป้าป้าพร้อมไปกันยังเนี่ยเราหิวแย่แล้วเนี่ยเราหิวมาก
พร้อมแล้วก็หิวแล้วเนี่ยไป
เอ้ยทำไมกันดีกว่าไม่มีอะไรหรอกนะ
เออไป
อืม หวัดดีทุกคน ทุกคนก็รู้นะว่าช่วงเนี้ยถึงวันฮาโลวีนแล้ววันผีหลอก เราก็เลยมาเปิดร้านเกี่ยวกับวันฮาโลวีนสักหน่อยซึ่งร้านเราตอนนี้ตกแต่งไปด้วยพพพผี โอ้ยเนี่ยนะร้านเราอะทำอยู่ในกล่องกระดาษนะและบอกเลยนะว่าไม่ได้แค่น่ากลัวแค่ร้านนะเพราะว่าเมนูอาหารเราเนี่ยก็น่ากลัวไม่แพ้กันอะอยากเห็นแล้วสิ รอก่อนเดี๋ยวค่อยให้ดูตอนพร้อมกับลูกค้าละกันฮะเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาในร้านนะ <laughs> งั้นเราไปดูดีกว่านะว่าวันนี้ลูกค้าจะเข้าหรือเปล่า รอดูได้เลย <laughs> น่ากลัว
ร้านไหนเนี่ยเธอ
เนี่ยร้านนี้เลย
อุ้ย
โอ้ย
ร้านนี้เหรอเนี่ยใช่
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอุ้ยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้
ตัวจริงหรือเปล่า
โหตัวใหญ่กว่าแขนแล้วอีกอะ
ลองดิลองจีบดิกัน
ตัวจริงหรือเปล่า
เฮ้ยยังยัง
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันนิ่มมากเลย
งั้นเราว่านะเราเข้าไปกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกค้าเต็ม
โอ้เออใช่ใช่ใช่ไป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 
ได้ได้ไปไป
อะไรเนี่ยตกใจกรี๊ดซะดังเลยเนี่ย
โอ๊ยขอโทษค่ะ
หัวกะโหลก
ใช่
อุ้ยตกใจหัวใจจะ
ฮะ
กลัว
วาย
อ้าว
ร้านนี้ใช่ไหม
ใช่สิ
ใช่ใช่ร้านนี้แหละ
ดีหวัดดี
สวัสดีค่ะโอ้โห
เราใช่ไหมที่จองกันเอาไว้เนี่ย
ใช่แล้ว
เอ้าจองไว้เหรอใช่
ใช่แล้ว
เอ
อุ้ย
บอกเลยนะว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยหลอนได้ใจสุดๆไปเลย
จริงนะคะ
ใช่
โอ
ยูกัส้ เราเพิ่งรู้นะว่าร้านเนี้ยไม่มีหลังคาเลยอะ
โอ้ย
จริงด้วย
เราก็เพิ่งรู้
ธรรมดา
เฮ้ย
ที่เปิดไว้นะเผื่อเวลาเรากินอยู่เนี่ยเงยหน้าขึ้นไปอาจจะเห็นกระสือลอยผ่านไปผ่านมาหรือว่าอาจจะเป็นผีก็ได
โอ้
้
ย
ขนลุกอะ
จับดีไหมเนี่ยขนลุกไหมเนี่ย
โอ้ยมาถึงแล้วทั้งทีก็นั่ง่ก่อน
ใช
อาค่ะค่ะโอ้ยแต่ร้านนี้ก็ตกแต่งน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยแล้วนั่งตรง
เออ อืม
ใช่โห
ไหนคะ
อ่าตรงนู้นนะข้าง
น่ากลัวมาก
อ๋อโอเคโอเค
หลังอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกันได้เลย
อ๋อไปไปไป
ไปไปโอเค
อืมอ่ะลูกค้ามาแล้วงั้นได้เวลาเราจัดเตรียมเมนูสุดสยอง
อุ้ย
นั่งเลยนั่งเลย
นั่ง
โห
นั่งนั่ง
ร้านนี้จะว่าไปก็สยองเหมือนกันเนี่ย
นั่นสิ
พวกเธอลองมองขึ้นไปข้างบนเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยอุ้ยตุ๊กแกอยู่ใกล้เราเลย
ใจหมดเลยใจหมดเลย
อุ้ยตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
น่ากลัวมากอ่ะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาแล
อุ้ย
โอ้
้ว
มาแล้ว
นี่
ย
น้ำสยองขวัญ
มีหน้าด้วย
อุ้ย นั่นสิสิน่ากลัวมากเลย
อุ
ใช
อ่ะ
้ย
ส่ยองจริงๆเนี่ยอุ้ยแล้วเธอดูหน้าแก้วสิอุ้ย
แล้วก็อันนี้นี
อุ้ยของเธอ่ เฮ้ยจริงด้วยของเราเหรอ
น้ำดาคิล่าอ่าน่ากลัวมากเลย
โหดูสิ
อุ้ย
น่ากลัวดูสิเหมือนถอดลูกกระตาออกมาเลยอ่ะ
นั่นสิแล้วดูหน้าแก้วสิ อุ้ยน่ากลัวมาก
เฮ้ยงั้นเราว่านะเราไปกินกันเลยดีกว่า
เออใช่นั่นสิ
งั้นเราเราจะลูกตาก่อนแล้วกันนะ
กินเลยกินเลย
อื
อืม
ม
เป็นไง อ่ะ
เปรี้ยว
อ๋อ โอ้ยเนาะคิดว่าอร่อย
เฮ้ยดูน้ำดูน้ำดูน้ำ
นั่นสิดูน้ำเร็วดูน้ำเราอยากรู้ว่าเป็นน้ำอะไร
ดูน้ำ อืมอุ้ยน้ำแดง
โอ้เหรอเอ้ยของเราก่อน
อ๋อ นี่ของเราด้วย
อืม นมไงที่เราสั่งไป
อืมของเราก็เป็นนมเหมือนกัน
ใช่
เราดูเมนูต่อไปกันไหม
เออใช่ใช่ใช่ดีดี
นี่มาแล้วอ้าวมาแล้ว
อุ้
นี
ยอั่นนี้เมนูอะไรคะเนี่ย
อุ้ย อันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์ have fun
แพ้ฟันเหรอ
Have fun ไม่ใช่มีความสุขนะเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์ไม่มีฟันอยู่เนี่ย เป็นแฮมเบอร์เกอร์ปีศาจพร้อมจะกินทุกคนแต่ว่าวันนี้มันจะมาถูกเรากิน
อุ้ย
อุ้ย
ต้องลองกินดูนะ
อุ้ยดูเธอดูสิเหมือนฟันมากเลยอะ
อุ้ยดูส
สยองจนเราไม่กล้ากินเลยอะ
ิ อืม อร่อย
เธอกัดฟันด้วยสิเธอกัดฟันด้วย
เอ้าอ๋อโอเคลืมฟัน
อร่อย
อ๋ แข็งเป๊กเลย
นี่เมนูต่อไปสยองมากเอาไปเสิร์ฟดีกว่าทำเสร็จเมื่อกี้เลยมาแล้วนี่ นี่คือนิ้วมือของเราแล้วก็ลูกกระตา แล้วเนี่ยนะเป็นเส้นผมเราก็เลยออกแบบมาเนี่ยให้กลายเป็นรูปแมงมุม
โอ้
เฮ้ยลองกินดูนะ <laughs> อร่อยแน่
กินเลย
น่ากลัวเนอะเธอ
ลองกินนิ้วไหม
นั่นสิลองกินนิ้ว
ได้ได้ เฮ้ยเธอกินนิ้วเหรอ
นั่นสิ
อืมอืมอร่อย
อ้าว
จริงเหรอ
อร่อยเฉยเลย
อร่อย
นี่เส้นผม อืม แต่ผมก็อร่อย
อืม
อร่อยมาก
นี่อันนี้หลอนมากนี่หัวกะโหลกเปิดกับวุ้นเลือดเฮ้ยสยองไหมสยองไหมเออเอาไปเสิร์ฟดีกว่า มาแล้วเมนูต่อไป นี
โอ้ย่มาเป็นหัวเลยเหรอเนี่ย
นี่คือหัวกะโหลกเปิดกับวุ้นเลือดอ่านี่ช้อนช้อนช้อน
ขอบคุณค่ะ
มีวุ้นเลือดด้วยโอ้โห
โอ้ย อันนี้สยองของจริง
นั่นสิ
เฮ้ย
เธอนี่ของ
เธอดูเลือดดิ
โอ้ยเต็มจานเลยอ่ะ
อ้าวซอ โอเคขอบคุณนะมิว
ได้
นี่
อืมวุ้นกันเราลองกินอันนี้ละกัน
เฮ้ย อร่อยมากจริงเหรอ
อร่อยไหม
ไม่ชอบเมนูเนี้ย
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
อ่าเมนูต่อไปมาแล้วรอบนี้เป็นของหวานนี่มาแล้วนี่แมงมุมขยุ่มไส้เดือนและนี่นะน่ารักหน่อยชื่อว่าปีศาจมัชเมลโล่นี่บอกเลยอันเนี้ยไม่ค่อยสยองแต่เนี้ยน่ารักหน่อยน่ากลัวมาหลายอันแล้วเอออ่ะกินเต็มที่เต็มที่เต็มที่
โอ้ยกินอะไรก่อนดีเนี่ย
นั่นสิ
อุ้ยเรากินไส้เดือนก่อนดีกว่า
นี่เราใช้ช้อนบ้างอะ เราขอชิมดินละกัน
ฮะเธอชิมดินเหรอ
อุ้ย นี่ อืมอืม
อุ้ยดินอร่อยนะ
อืม
เธอกินดินเหรอ
ใช่เธออร่อย
อืม
อืม อุ้ย โอ้ยเหมือนเลือดเลย
นั่นสิอุ้ยอร่อยจริงเหรอ
นี่เมนูสุดท้ายของวันนี้นะ น่ากลัวแต่เป็นของหวานนะแต่หน้าตามันดูแบบสยองมากเอาไปเสิร์ฟดีกว่ามาแล้วยำรวมสยอง กินกันให้อร่อย
โอ้ชิม
อุ้ย
อุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อข้างล่างมันเป็นวุ้นเหรอ
เราขอชิมฟันละกันนะ
เราขอชิมกันแล้วกัน เราชิมวุ้น
เราว่าเราเอามาจิ้มกับอันนี้ดีกว่า
ไหนลองชิมหน่อย
อุ้ย
อืม
เธอ
อืม อืม
อุ้ย นี่
อื
อุ้ยเธอกินเลือด
ม นั่นสิ
อืม อร่อยโอ้ตกใจหมด้เลย
อ๋อโอ
อุ้ยอร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ
นั่นสิอุ้ย อ
อืมื
ม
เป็นไงพวกเธออิ่มกันไหมเนี่ยเราเริ่มอิ่มแล้วเนี่ยสิ
มากแล้วเนี่ย
ใช่เราก็อิ่ม
เหมือนกัน ยังไม่อิ่มเหรอเนี่ยเราเห็นเธอกินไม่หยุดเลยนะ
อือหือ หกเต็มเลย
เราว่า เราอิ่มแล้วว่าอิ่มกันยัง
อิ่มแล้ว
อืม
อืมอืม
นั่นสิ
อืมว่าเดี๋ยวเราคิดตังค์ดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าเราขอถามอะไรพวกเธอหน่อยสิพวกเธออะที่วันนี้ที่พวกเธอกินกันอะพวกเธอชอบเมนูไหนที่สุดอะ
ได้ได้ เราชอบอันนี้อ่ะ
อืม
กาล่ะ
เราชอบอันนี้
เหรอ
มัดเมโล่อร่อยมาก
เราไม่รู้จะชอบอะไรดีงั้นคือแบบเราชอบทุกอันเลยอะมันน่ารักทุกอันเลยอะ
เออใช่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 เพราะว่าอร่อยทุกอันเลยอ่ะนั่นสิ
ใช่แล้ววันเนี้ย มันดูสยองมากเลยนะ
จริงดูลูกตาดิอุ้ย
อืม แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบเมนูไหนกันบ้างเฮียคะเก็บตังค่ะเดี๋ยวเราจ่ายเอง
ใช่เก็บตังค์ดีกว่า
มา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 
เก็บตังค่ะ
มา จ่ายมาตามที่แกล้งไปนะเท่าไหร่
อ๋อที่แจ้งไปตอนแรกใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค
อ๋อที่จ่ายไปตอนแรก
ได้
โอเคได้
อ๋อลืมลืมลืม
เออ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้แล้วกันนะ
มา
โอเคค่ะโอนเรียบร้อยเข้ายังคะ
อ่าเข้าแล้วเข้าแล้ว
ที่ชื่อสุดสวยอะค่ะที่ชื่อสุดสวยอะเข้ายังคะ
มีแต่สุดขี้เหร่นะที่พิมพ์มาเนี่ย
โอเคโอเคค่ะงั้นหนูกลับก่อนนะคะ
โอ้ยอ่าโอเคเจอกันเจอกันนะน้องสุดขี้เหร่ไปละ
ไปเรากลับกันดีกว่า
เราว่าวันหลังเราไม่กินร้านนี้แล้วเนี่ยเลยเนี่ย
อร่อยอ่ะวันนี้
เก็บของกลับด้วยนะอย่าลืมของ
เฮ้ยเธอรอแล้วสิ
อุ้ย
วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะเนี่ยลูกค้าคนเมื่อกี้นะกลุ่มเมื่อกี้นะโชคดีมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยเป็นเซตสุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะว่าร้านจะปิดแล้วนะแต่เปิดอีกทีก็วันฮาโลวีนปีหน้าเลยเนี่ยวันวันไหนนะก็ปีหน้าแหละเฮ้ยพูดอะไรแล้วเริ่มงงแล้วโอเคแต่เป็นว่าถ้าเกิดอยากเห็นเมนูสยองสยองอะไรอีกนะก็รอติดตามได้เลยนะติดตามไปเรื่อยๆเลยงั้นสวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน